ส่งออกข้าวทรุด ไทยรั้งอันดับสามรองเวียดนาม วิกฤตชาวนาไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวซนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำสาระมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านจากกรมการค้าต่างประเทศตั้งเป้าส่งออกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปริมาณ หก ล้านตันหลังได้ข้อสรุปร่วมกับสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย เตรียมลุยพัฒนาพันธุ์ข้าวตอบโจทย์ความต้องการผู้บริโภคเร่งปรับปรุงกฎระเบียบให้เอื้อต่อการส่งออก พร้อมใช้ช่องทางออนไลน์ สร้างซื่อข้าวไทยหนุนความต้องการ นายกิรติรัชโนอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเปิดเผยว่ากรมได้จัดการประชุมผ่านระบบออนไลน์ร่วมกับสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเพื่อหารือเกี่ยวกับการตั้งเป้าส่งออกข้าวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเห็นชอบร่วมกันในการกำหนดเป้าการส่งออกข้าวไทย ปริมาณ หก ล้านตันในปีนี้ เป้าหมายดังกล่าว ถือเป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะยังมีผลกระทบต่อการส่งออกข้าวทั้งเงินบาทแข็งค่า ทำให้ข้าวไทยมีราคาสูงกว่าคู่แข่งสำคัญเช่นอินเดียและเวียดนาม มีปัญหาตู้คอนเทนเนอร์ที่มีไม่เพียงพอกับความต้องการและผู้นำเข้าหลายประเทศยังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้กำลังซื้อลดลงในช่วงขณะนี้ ทั้งนี้เพื่อให้การส่งออกข้าวเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ กรมจะเดินหน้ากิจกรรมเพื่อสนับสนุนการขยายตลาดข้าวไทยโดยจะเร่ง ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ข้าวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พัฒนาพันธุ์ข้าวให้ตรงตามที่ตลาดต้องการเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคและปรับปรุงกฎระเบียบ ให้เอื้อต่อการส่งออกข้าวและเร่งประชาสัมพันธ์ ข้าวไทยให้เป็นที่รู้จักและต้องการเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ข้าวไทยจะปรับรูปแบบจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์มากขึ้นเพื่อรักษากลุ่มลูกค้าเดิมและหากกลุ่มลูกค้าใหม่โดยมีกิจกรรมที่จะดำเนินการเช่นการหารือกระชับความสัมพันธ์และสร้างความเชื่อมั่นกับคู่ค้าสำคัญผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียอิรักบังกลาเทศเป็นต้นและจะหารือกับประเทศผู้ส่งออกข้าวเช่นเวียดนามเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์การผลิตและตลาดข้าวนั่นเองนะครับ ซึ่ง จะจัดสื่อประชาสัมพันธ์ข้าวไทยเพื่อเผยแพร่ ผ่านช่องทางออนไลน์โดยร่วมมือกับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าต่างประเทศ ทูตพาณิชย์ นั่นเองนะครับที่เป็นตลาดเป้าหมายในการส่งออกข้าวของไทยและจัดกิจกรรมต่อยอดข้าวหอมมะลิไทยที่ได้แชมป์ข้าวที่ดีที่สุดในโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม World Best Rice สองพันยี่สิบ เพื่อแนะนำข้าวหอมมะลิไทยว่า ดีอย่างไรผ่านช่องทางต่างๆเช่น สื่อโซเชียลมีเดีย อีกช่องทางนั่นเอง สำหรับการส่งออกข้าวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมามีปริมาณ ห้าจุดเจ็ดสอง ล้านตันลดลง ยี่สิบสี่จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่า สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ลดลง สิบหนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินบาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบห้า ล้านบาท ลดลง สิบหนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตลาดส่งออกหลักข้าวไทยคือแอฟริกาใต้ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัน สัดส่วน สิบหนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกข้าวทั้งหมด สหรัฐอเมริกา หกแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตัน เบนิน สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบ ตัน จีน สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม ตัน อังกอลา สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสอง ตัน นั่นเองสำหรับการส่งออกตลาดสำคัญของไทย สาเหตุที่ทำให้การส่งออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลดลง มาจากค่าเงินบาทแข็งค่าส่งผลให้ราคาข้าวไทยสูงกว่าคู่แข่ง จีนซึ่งเดิมเป็นประเทศผู้นำเข้าได้กลายมาเป็นผู้ส่งออก และส่งออกไปแย่งตลาดไทยในแอฟริกา ซึ่งเป็นตลาดหลักของไทยอีกทางด้วย อันดับการส่งออกข้าวของโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คืออินเดียยืนหนึ่ง ส่งออก สิบสี่ ล้านตัน เวียดนามส่งออก หกจุดสาม ล้านตัน ไทยส่งออก ห้าจุดเจ็ดสอง ล้านตัน ซึ่งรองจากเวียดนามนั่นเอง ปากีสถานส่งออก สี่ ล้านตัน สหรัฐส่งออก สามจุดศูนย์ห้า ล้านตัน นั่นเองนะครับ สำหรับการส่งออกข้าวไทยยังต่ำ ซึ่งเป็นวิกฤตของชาวนา ที่ยังรอวันแก้ไข ซึ่งก็ฝาก กรมการข้าวเร่งรัดพัฒนาสายพันธุ์ข้าวใหม่ๆ ที่เป็นข้าวพื้นนุ่มที่ตลาดต้องการณตอนนี้ ซึ่งข้าวพื้นนุ่มของไทยยังมีปมด้อยคือไม่หอมนั่นเองนะครับ ต้องเร่งรัดพัฒนา เพื่อแก้วิกฤตของชาวนาอีกทางนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ